สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน สวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนด้วยนะครับ เช้านี้ก็เป็นเช้าวันศุกร์ที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เช้านี้นะครับ ผมว่าจะมาฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาให้กับทุเรียน เพราะว่าเมื่อคืนนี้ มีฝนตกนะครับ แต่พอ มาแช่ แช่เชื้อเอาไว้ ประมาณหนึ่งชั่วโมงที่ผ่านมา ฝนก็มาลงนะครับ ฝนเพิ่งหยุดตกไป นี่ครับ เพิ่งจะซาไป ก็กางร่มมานะครับ <laughs> กางร่มมา มืดไปทั่วนะครับ ก้อนเมฆเต็มท้องฟ้าเลย ไม่มีแสงเลยนะครับ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี หกแปด ยังมีฝน เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับ ก็มีลมมาเหมือนกับว่า อากาศจะเริ่มเย็นลงนะครับ อากาศเริ่มเย็นลงเหมือนกับจะมีลมหนาวเนาะ แต่พอมาวันนี้นะครับ ฝนมาตกอีก ก็จะไปดูเชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ผมได้แช่เอาไว้เนาะ แล้วก็จะดูทุเรียนไปด้วยนะครับ ช่วงที่ฝนซา ก็ให้มันซาก่อน ผมก็จะมาฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับ ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ ถ้ามีฝนมาเนาะ อากาศชื้นๆนะครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลง เหมือนกับว่าจะมีหนาวแล้วมีฝนสลับไปมา สิ่งที่ตามมาก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราเราก็ควรที่จะป้องกันเอาไว้เนาะ ไปดูทุเรียนนะครับ ก็เหลือบไปเห็นต้นมังคุดต้นนี้มีใบอ่อนออกมาเต็มต้น เดี๋ยวถ่ายให้ดูนิดนึง สวยมากนะครับ มังคุดฝ้ายเนาะ ต้นหนึ่ง ต้นนี้แตกใบอ่อนสวยเลย ก็เป็นทุเรียนที่ผมได้สะสมอาหาร นะครับเพื่อเตรียมทำดอกเนาะ คลิปก่อนๆก็ ลงคลิปเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยทางดินแล้วก็ ฉีดพ่นทางใบนะครับ ฉีดพ่นทางใบเสริมให้ ก็ เริ่มมีใบที่จะ เป็นสีเขียว เริ่มดำนะครับ เริ่มดำ เริ่มเข้ม ยิ่งต้นโน้นนะครับ มันจะออกสีเขียว เขียวเข้มเลยนะครับ ที่ใส่ทางดินให้เนาะ เป็นแปดยี่สิบสี่ใส่ไปหนึ่งครั้งนะครับ หนึ่งครั้งก่อน ก็ใส่ต้นละห้าฉีดนะครับ สองกิโล สองต้นนะครับ สองต้นต่อหนึ่งกิโลกรัม ฝนตก จะมาอีกไหม จะได้ฉีดพ่นไหม เชื้อรานะครับ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้ผมก็มีการโยงกิ่งเนาะโยงกิ่งเพราะว่ากิ่งมัน ถ่วงลงนะครับกลัวว่ามันจะหักใช้เชือกฟาง นี่ครับใบมันจะเขียวนะครับถ้าดู เนี่ยใบเขียวใบใหญ่ เดี๋ยวผมวางร่มก่อนน่าจะไม่ตก วางร่มแล้ว มียอดอ่อนออกมาด้วยนะครับ ไม่ได้ให้น้ำเลย ใบ ใหญ่นะครับใบใหญ่ใบหนา ปีนี้ ใบจะใหญ่นะครับใบจะใหญ่จะ ใหญ่กว่าทุกปี ด้วยอายุด้วยนะครับน่าจะด้วยอายุด้วย อายุห้าปีเนาะ ต้นนี้ก็จะมีใบอ่อนค่อนข้างเยอะนะครับต้นนี้จะช้ากว่าเพื่อน เพราะว่าเขา เขาแทงยอดช้านะครับแทงยอดช้ากว่าเพื่อน ก็เลยมีใบอ่อนออกมาค่อนข้างที่เยอะ นะครับ สามอันนี้สามต้นนะครับอันนี้สามต้น สามต้นก็เป็นใบที่เริ่มดำเนาะ นะครับ ต้นหนึ่ง ต้นที่สอง อันนั้นต้นที่สาม เดี๋ยวดูต้นนี้นะครับดูต้นนี้ด้วยเนาะ ที่ได้สะสมอาหารเอาไว้นะครับ ต้นนี้ก็ดำเหมือนกันนะครับเริ่มเริ่มเขียวดำนะครับเนี่ย เดี๋ยวดูไกลๆเนาะมันจะออกลักษณะเป็น เอ่อเขียวเข้มนะครับเขียวเข้ม เดี๋ยวผมจะให้ดูใบเนาะลืมลืมดูต้นกันก่อน ใบที่มีการสะสมอาหาร นี่ครับ มันจะเป็นลักษณะเป็นคลื่นนะครับ เป็นคลื่นเป็นคลื่นเนาะเนี่ยถ้าเราดูแบบนี้แบบนี้นะครับมันจะเป็นคลื่นเป็นคลื่นเนี่ยชัดไหมครับ เนี่ยใบจะเป็นคลื่นนะครับ เป็นใบที่เด้งนะครับดีดเด้ง ฟังเสียงนะครับ เนี่ยอย่างนี้ใบใหญ่ ใบใหญ่มากแล้วก็เป็นใบหนาด้วยใบนี้เนี่ยใบหนานะครับ ถ้าดู ใบดำนะครับเนี่ยออกสีดำเลย ต้นนี้นะครับ ถ้ามาดูจริงๆมันจะเป็น เขียวเข้มออกไปดำนะครับออกเป็นสีดำ ในโทรศัพท์ไม่รู้จะเป็นสีไหนเนาะ นะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นที่แก้ไข ดูพุ่งนะครับพุ่งแบบ แทงยอดดีมากแล้วก็เป็นต้นที่ผมแก้ไขในเรื่องของการตัดลำต้นเนาะตัดลำต้น เกี่ยวกับการที่เลือกกิ่งประธานนะครับตอนนี้ ตอนนี้มีความสมบูรณ์นะครับใบ สมบูรณ์ดีมาก ก็มีการแทงยอดออกมานะครับ การใส่ปุ๋ยนะครับเดี๋ยวผมจะจะให้ดูการใส่ปุ๋ยเนาะเป็นเป็นต้นคู่นะครับเป็นต้นคู่ต้นนี้ผมทำดอกนะครับก็คือใส่ปุ๋ยเป็นแปดยี่สิบสี่เนาะ ก็ใส่ครึ่งหนึ่งนะครับครึ่งครึ่งโคกเนี่ยนะครับใส่จากนี่นะครับ ใส่ใส่ฝั่งนี้นะครับ ส่วนต้นเล็กผมก็เป็นการเดินปุ๋ยที่ว่าปกติก็คือเป็นปุ๋ยอินทรีย์ เมื่อมียอดอ่อนออกมานะครับก็ใส่เป็น อินทรีย์เคมีหรือว่าหรือว่าไนเตรตนะครับที่ผมใช้สลับกันเนาะ ก็ใช้ปกตินะครับ ปุ๋ยขี้ไก่ก็ใช้ปกติ ต้นใหญ่ปุ๋ยขี้ไก่อัดเม็ดก็ใช้เป็นประจำเหมือนกันแต่ แต่เปลี่ยนปุ๋ย ซึ่งเป็นการที่จะทำดอกนะครับ ดูใบ ดูใบใบใหม่ที่ออกมามันจะใหญ่กว่าใบเก่าเนาะทุเรียนนะครับ ใบใบเก่าๆนี่มันก็โตเหมือนกันแต่ก่อนแต่พอที่เขาสะสมอาหารเลี้ยงต้นมาเขาก็เล็กลงนะครับก็เป็นปกติ เนี่ยใบใบใหญ่ออกมาเนี่ย ใบใหม่นะครับขอโทษใบใหม่ที่ออกมาจะใหญ่กว่าใบ ใบที่ผ่านๆมามันเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ถ้าเป็นใบเล็กลงมันไม่ปกติ นะครับมันไม่ปกติ เนี่ยใบจะใหญ่ เดี๋ยวผมจะพาไปดู เชื้อราไตรโคเดอร์มาที่ผมผสมเอาไว้เนาะ เดี๋ยวหยุดวิดีโอแป๊บหนึ่ง <coughs> มาดูนะครับ นี่เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับที่ผมผสมเอาไว้ อันนี้น่าจะชั่วโมงกว่าแล้วเนาะเขียวเลยนะครับ เนี่ย รีซิสเตอร์เชื้อราไตรโคเดอร์มา อ่าก็ผสม ผสมสอง สองช้อนแจงนะครับสองช้อนครึ่งอ่าที่เรากินข้าวเนี่ยครับช้อนแจงเนี่ย อ่าก็ตักพูนๆนิดนึงสองช้อนครึ่งต่อน้ำสิบหกลิตรนะครับ เชื้อราไตรโคเดอร์มาผสมเยอะไม่เป็นไรนะครับ ผสมเกินไม่เป็นไร นะครับ ถ้าเรามีเยอะเนาะ อันนี้ผมก็ใช้สองช้อนแกงนะครับสองช้อนครึ่ง เดี๋ยวผมก็จะเทใส่ถังนะครับเทใส่ถังแล้วก็ตักน้ำน้ำเปล่าเนี่ยไปผสมจนเต็มถังแล้วก็ไปพ่นนะครับ อาการฉีดพ่นนะครับ อาการฉีดพ่น ก็ฉีดพ่น ฉีดพ่น ที่โคนต้นนะครับที่โคนต้นให้ให้เปียกเลยนะครับแล้วก็ฉีดพ่นที่ ที่ใต้ทรงพุ่มก็คือที่โคกนะครับฉีดพ่นทั่วโคก ส่วน ในเรื่องของกิ่งนะครับในเรื่องของกิ่ง เราก็ฉีด ขึ้นไปเลยนะครับฉีดลำต้นแล้วก็ฉีดกิ่งแล้วก็ฉีดใต้ใบนะครับฉีดที่ใต้ใบเลยนะครับ เนี่ยอากาศเริ่ม เริ่มเปิดเนาะ เดี๋ยวผมจะได้ฉีดพ่นแล้วตอนนะครับตอนนี้อากาศครึ้มๆเนี่ยดีนะครับฉีดพ่นเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะ อ่าก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยวผมต้องทำงานต่อ ฝนเริ่มซา ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ